ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ผมไม่รู้จะพูดไงนะครับ ผมลูกผู้ชายพอผมไม่อยากจะพูดอะไร
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไฟท์ rematch ตะวันฉายเจอโจณัฐวุฒิภาค 2 rematch ยังไงให้คาใจกว่าเดิม ก่อนพูดถึงคอมเมนต์ก็ขอพูดถึงตัวไฟท์สักหน่อยละกันครับ โดยดีกรีความเดือดเริ่มต้นขึ้นที่ยก 2 เมื่อโจไม่กลัวศักดิ์ศรีแชมป์ปล่อยอาวุธแลกกับแข้งซ้ายของตะวันฉายได้อย่างดุเดือด พอเข้ายกที่ 3 ผู้ท้าชิงเร่งเครื่องกดดันซัดอาวุธใส่ตะวันฉายไปหลายดอก
ต่อครับ
เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย ตะวันฉายใช้ความสดเดินบทสู้กับโจณัฐวุฒิจนหยดสุดท้าย เรียกเสียงเชียร์จากแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายดังสนั่น จบครบ 5 ยก กรรมการชูมือให้ตะวันฉายเป็นฝ่ายเอาชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมาก นั่งครองบัลลังก์เป็นสมัยที่ 4 ต่อไปครับ สำหรับคอมเมนต์ของพี่ๆแฟนมวยชาวไทย เราก็คงได้อ่านกันมาเยอะแล้ว วันนี้แอดมินเลยรวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติมาให้พี่ๆแฟนมวยได้ชมกัน ว่าเขามีความคิดยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก นี่คงเป็นครั้งแรกที่ตะวันฉายไม่ได้ชิวและยืนยิ้มหลังไฟท์ฉันเป็นแฟนตะวันฉายตัวยง แต่สโมกกิ้งโจควรชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉายผู้น่าสงสาร บอกได้เลยว่าแม้เขาจะรู้ว่าเขาไม่สมควรที่จะได้รับเข็มขัดเส้นนั้นก็ตาม ในระหว่างการสัมภาษณ์ เขาไม่มีอะไรจะพูด เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชนะ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะร้องไห้ เมื่อดอมประกาศว่าตะวันฉายชนะ ทุกคนก็สับสน ไม่ใช่ความผิดตะวันฉายหรือใคร มันเป็นความผิดของกรรมการต่างหาก เป็นการต่อสู้ที่สูสีมาก แต่กรรมการก็เห็นพ้องต้องกันว่าตะวันฉายเป็นผู้ชนะและตอนนี้กลับสร้างดราม่าให้ตะวันฉาย โจ และวันมากมาย คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าดูจากปริมาณล้วนๆ ผมให้โจชนะ แต่ตะวันฉายก็ตีได้หนักกว่าเสมอ จากไฟนี้โจชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องในกลยุทธ์การชกอันทรงพลังของตะวันฉายได้อย่างดี โดยทุกๆหนึ่งการออกอาวุธอันทรงพลังของตะวันฉายที่ปล่อยมา โจจะเร่งรีบเก็บแต้มเพิ่มทันที ในการต่อยหน้านั้นช่างบ้าไปแล้ว ฉันได้ดูการสัมภาษณ์ก่อนไฟท์ของโจ และความเสียใจบางส่วนจากการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดของเขาคือทำได้ดีไม่พอ และไฟนี้เขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ ทุกครั้งที่เขาโดนโจมตีเขาก็จะโจมตีกลับไปอย่างรุนแรงเช่นกัน แต่ฉันคิดว่าเหตุผลเดียวที่พวกเขาอยากให้ตะวันฉายชนะ ก็เพราะตะวันฉายมีรูปแบบมวยไทยที่สมบูรณ์แบบมากกว่า ในขณะที่โจมีลีลาที่แปลกแหวกแนวมาก ชาตรีเองก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย โดยเขาต่อสู้เหมือนฝรั่ง คือการขว้างแบบสุ่มๆ และไม่ได้เป็นตัวแทนของมวยไทยอย่างถูกต้อง แต่ได้ผลอย่างชัดเจน ซึ่งสมเหตุสมผล เนื่องจากเป็นสไตล์ที่เขาปรับใช้เพื่อเอาชนะนักชกชื่อดังในอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าพูดจาไม่ดีกับตะวันฉาย เขาไม่ได้ทำอะไรผิด นักสู้ทั้งสองฝึกฝนอย่างหนักเพื่อการต่อสู้นี้ เป็นผู้ตัดสินต่างหากที่ทำให้นักสู้ทั้งสองอยู่ในตำแหน่งที่แย่มาก และยังทำให้ชื่อเสียงของวันเสียหายด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ โจชนะ rematch ครั้งนี้ มันเป็นการปล้นชัยชนะอีกครั้งจาก ONE FC เพื่อโปรโมทซูเปอร์สตาร์ของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ เช่นเดียวกับการเมืองไทย แม้แต่ตะวันฉายยังรู้สึกละอายใจกับผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ สงสัยว่าโจณัฐวุฒิจะไม่มีโอกาสได้รับชัยชนะ เว้นแต่เขาจะทำน็อกดาวน์ได้เป็นอย่างน้อย แต่เขาก็ทำงานได้ดีมาก และฉันมีความสุข ขอให้คุณโชคดีกว่านี้ในการรีแมตช์ครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ การต่อสู้ระยะประชิดยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โจได้ตำแหน่ง ทั้งคู่มีการโจมตีที่รุนแรง ผู้ท้าชิงยังต้องการแรงผลักดันที่มากกว่านี้หากต้องการเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดวงตาของตะวันฉายแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว บวมช้ำจนตาปิด เขายังยืนงงอยู่ตรงนั้นอย่างสับสนว่าเขาจะชนะได้อย่างไร แม้แต่ชาวต่างชาติยังบอกได้เลยว่าโจชนะ โจแพ้ แต่เขาชนะใจคนทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ ทั้งแชมป์ตัวจริงและนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งสองคนควรได้รับความเคารพอย่างสูง มันสูสีกันมาก และน่าเสียดายที่ต้องชนะแบบนี้ ตะวันฉายพยายามอย่างเต็มที่ แต่น่าเสียดายที่มีคนโห่เขา เพียงเพราะว่าเขาโชคดีที่กรรมการประกาศชื่อของเขาออกมา คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉายถึงกับขอโทษในตอนจบของการสัมภาษณ์ เขารู้ดีว่าโจสมควรได้รับตำแหน่ง มันเป็นรีแมตช์ที่สูสีกัน แต่เป็นชัยชนะที่ชัดเจนสำหรับโจ ทั้งคู่เป็นนักกีฬาที่น่าทึ่งมาก และฉันก็รักพวกเขาทั้งคู่สำหรับการทำงานหนักของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้แปลลืมแปลในส่วนที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่ตะวันฉายพูดในตอนท้าย การแปลคร่าวๆคือ ฉันแมนพอเลยไม่รู้จะพูดอะไร ทั้งที่รู้ว่านี่คือการปล้นชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเล่นด้วยความเร็ว 0.25 และสังเกตว่าหลังจากที่ตะวันฉายได้รับบาดเจ็บที่ดวงตา ความแม่นยำของตะวันฉายก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ง่ายเลย เพราะการสูญเสียการมองเห็น จะทำให้ใครก็ตามที่ต่อสู้อยู่ ถึงกับต้องทนไม่ไหว ฉันจำได้ว่าในการแข่งขันชกมวย ฉันได้รับบาดเจ็บที่คล้ายกัน การสูญเสียการมองเห็นชั่วคราวทำให้ฉันเสียสมดุล แต่เขากลับรักษาสมดุลและพยายามอย่างเต็มที่ ทั้งคู่เป็นนักสู้ที่เก่งมาก อย่างไรก็ตามตะวันฉาย บริหารจัดการกับความเจ็บปวดที่เขาได้รับอย่างดีมาก เขาสมควรที่จะรักษาเข็มขัดของเขาไว้ได้ ฉันเชื่อว่าเขาจะพัฒนาขึ้นหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ และเรียนรู้กฎได้ดีขึ้น ยืนให้สูงขึ้น และอย่าสงสัยในตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ สงสัยมากว่าทำไมใครๆก็บอกว่าโจชนะไฟท์ถ้าดูการชกตะวันฉายชนะทุกยกที่ดู โจชนะแค่ยกที่ 3 แล้วเขาจะชนะในไฟต์นี้ได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับ ช่างน่าเสียดายที่พวกคุณโห่ตะวันฉาย มันไม่ใช่ความผิดของเขา จากการสัมภาษณ์คุณจะเห็นได้ว่าเขาไม่พอใจกับชัยชนะในครั้งนี้ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าโจควรเป็นผู้ชนะ แต่การโห่ร้องความผิดหวังของพวกคุณทั้งหมด ควรมุ่งไปที่คณะกรรมการการตัดสิน ไม่ใช่ที่นักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาครับ ใช่ เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม สโมกกิ้งโจชนะการต่อสู้ แต่ไม่ใช่กับการตัดสินของกรรมการ ตามที่ฉันเห็นการต่อสู้ แม้แต่แชมป์อย่างตะวันฉายยังประหลาดใจที่ชนะ เขาพูดไม่ออกและไม่มีอะไรจะพูดมากนักในการสัมภาษณ์ เพราะลึกๆข้างในเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่สุดท้ายจากที่กล่าวมาทั้งหมด ฉันมีความเคารพรักในนักสู้ทั้งสองคนเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งสองเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ในการเป็นตัวแทนของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือธุรกิจที่น่าสนใจ ผลการตัดสินครั้งนี้เพื่อโปรโมทสำหรับไฟท์ที่ 3 โปรดเข้าใจด้วยนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับ โจชนะแค่รอบ 3 รอบเดียว เขาเดินหน้าและทำคอมโบได้ดีมาก ไม่รู้ว่าพวกคุณดูไฟท์ไหนกัน แต่โจชนะแค่ในไฟท์แรกที่เจอกันในความคิดของผม แต่วันนี้ตะวันฉายชนะอย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาครับ แมตช์นี้นักมวยทั้งสองคนสู้กันได้ดี และแสดงความทุ่มเทคุณภาพของมวยออกมาอย่างแท้จริง ใครก็สามารถชนะได้ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม โจณัฐวุฒิดีกว่านิดหน่อยในนัดนี้ และน่าจะเป็นฝ่ายที่ชนะ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ นั่นเป็นเหตุผลที่นักกีฬาหลายคนไม่อยากแข่งขันในเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศนอกรีตเช่นไทย จีน ญี่ปุ่น พวกเขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามักจะโกง และใครๆก็เบื่อที่จะดูรายการ เพราะการแข่งขันครั้งนี้สกปรก พวกเขาไม่ชื่นชมการทำงานหนักของนักกีฬาและผู้ชม สิ่งที่พวกเขารู้คือการจัดการแข่งขัน และต้องการให้ผู้ชนะอยู่เคียงข้างพวกเขา ก็ถือเป็นไฟท์ที่มันอยู่ดีนะครับ คอมเมนต์ก็เสียงแตกกันไปแล้วแต่ความคิดของแต่ละคน แล้วพี่ๆเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ